สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องก้าวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเขากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนไป เนี่ยค่ะทุกคนไปหาเห็ดกัน ดูเห็ดดูเห็ด
เจอแล้ว
เห็ดเห็ดไหน
เห็ดอะไรนะเห็ดไข่เหลือง
เห็ดอะไรปะ เฮ้ยทุกคน ดอกเบลเลอร์เลย
เห็ดไข่เหลืองไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองค่ะ2 วันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเห็ดโคน
อันนี้เปลี่ยนมา
นี่ทุกคน เห็ดไข่เหลืองค่ะไหน
เขาบอกของอร่อย
แกงแบบอีสานอะทุกคนนี่อีกดอกหนึ่งทุกคนคือมันลูกใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
เอ๊ะ ฮัลโหลอยู่
ฮัลโหล
นี่ทุกคน2 ดอก
มาครับสองดอกลูกอันนี้ตัดทิ้งเลยเน่า
คน
ตัดทิ้งนะ
เห็ดไข่เหลือง
เน่า
ไปดูน้องก้าวขึ้นไปบนยอดเขาแล้วทุกคน
แต่มันก็ หายากนะ
มัน
หากินยาก
นี่มัน
ปลามันไม่มีค่อยหา
พี่ป้านี่มันแห้งมากเลยนะข้างบนเนี้ย
ไม่แห้ง
ดินมันอะไม่แห้งเหรอ
อ่ะ ไม่แห้งหรอก
ดอกที่2ละ
ไปดูอีกก็ โอ้ย10 ดอกก็ได้เยอะอยู่ <laughs>
ไปดูน้องก้าวเจอไหมครับ ทุกคนไปดูน้องก้าวกัน คนน้องก้าวอยู่ไหนอะ ก้าวครับ โอ้ยทุกคนอยู่บนยอดเขานู่นเดี๋ยวเราตามน้องก้าวขึ้นไปกัน ทุกคน เจอเห็ดน้ำหมากค่ะเนี่ย เนี่ยสีแดงๆ
ขายเห็ดด่าน
เห็ดน้ำหมากค่ะทุกคน น้องก้าวอยู่บนยอดเขานู่นนะทุกคน
อ้าวกลมๆเราก็มองไม่เห็น
ไหนเจอเห็ดด่านไหนดูดิ
มันจะ
ทุกคนเจอเห็ดด่านอันนี้เขาเรียกเห็ดด่านนะ เห็ดด่าน
ก็อร่อย
น้องก้าวอยู่ไหนนู่นอยู่บนยอดเขาทุกคน โอ้ย ทุกคนดูดิ นี่บรรยากาศ โอ้สูงมากเลย ขาสั่นเลยค่ะ
ตกลงมานะก้าวนะ
สูงชันมากทุกคน ดู ทางเขามีอยู่2 ดอกทุกคนไม่รู้จะเจออีกเปล่า ดูน้องก้าว น้องก้าว รองเท้าบูทช่วยได้ ทุกคน โอ้ย ไปลงเขาทุกคน โอ้ย โอ้ย น่ากลัว คือน้องก้าวทุกคนดูกางเกงลายพ้อยเลยวันนี้ ลายสกอย โอ้ย ลงไปพ่อกับน้องก้าวลงไปข้างล่างแล้วทุกคนไปค่ะเราตามไป ทุกคนเจอต้นปงป่าเนี่ย สวยค่ะทุกคน ถอนไปปลูกบ้านเราได้เปล่า อ๋อบ้านเราก็มีเหรอ สวยค่ะทุกคน ต้นปงเนี่ยค่ะ ต้นปงใครเคยเห็นมั่งต้นปงค่ะ เดินไปเรื่อยๆน้องก้าวเติมพลังละ
อะไรอ่ะ
ก้าวเติมพลังเหรอ
ป้าบอกอะไร
ว้าว น้องก้าวเติมพลังทุกคนเจอเพื่อนน้องก้าว นี่ ตัวใหญ่มากเลยอะ
เพื่อนตอนสมัยเรียนเพื่อนตอนสมัยเรียน
ว้า
ที่นอนอยู่ข้างๆน้องก้าว ชอบไปนอนอยู่
ชอบไปนอนอยู่ข้างๆน้องก้าวโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนใครรู้จักมั่งตัวอะไรนี่ ว้า ไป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 ทุกคนไปน้องก้าวเติมพลังละ
ครบ
เหนื่อยอะหนู ไปไปต่อ พ่อเก็บลูกอะไร มีลูกอะไรอุ้ย ลูกอะไรพ่อ
หมอ
ไหนดูดิ เนี่ยลูกสมอ
รสชาติเป็นไง
ทุกคน
ใช่มัน
เนี่ยต้นสมอ อันไหนต้นมันปะ
นี่ข้างบน
ข้างบนเนี่ยเหรอ นี่ใช่ไหม ต้นสมอทุกคน
นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน
ตอนเป็นเด็กๆอ่ะไอ้ที่มันห่อกระดาษ
ทุกคนเนี่ย
ที่ว่าสองลูกสองลูกอ่ะ
ที่มันห่อกระดาษลูกดำๆอ่ะที่มีกระดาษห่ออ่ะเนี่ย
ใครเคยกิน
ที่โรงเรียนหนูไม่มีเลย
โอ้
ลูกสมอ มันเป็นลูกดำๆสมัยนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ผมไม่ทำแล้ว
ลูกสมอเยอะแยะเลยทุกคน
ใครเคยกินก็แสดงว่าไม่
ใช่
เด็กแล้ว
น้องก้าวไม่เคยกิน นี่ทุกคนเจอเห็ดดานก้าวมาเก็บเร็ว
เฮ้ยตู
เห็ดดาน
ตรงๆเลย
เนี่ย น้องก้าวเก็บเห็ดดานทุกคน อ่ะ ให้ทุกคนดูหน่อย เห็ดดานครับ
กินมันไม่ค่อย
กินไปเลย อ่ะถือหนูถือถุงเห็ดอ่ะ เอาเห็ดดานใส่ ไปเห็ดดานใส่เจอเห็ดดานแล้วทุกคนไปเดินไปดูเรื่อยๆไปเพื่อมีอีก แล้วก็ตามด้วยใบอะไรน้องก้าวเนี่ย ใบเปาะใช่ปะ เนี่ยทุกคนใบเปาะเอาไปชุบแป้งทอดกิน เนี่ย
มันไม่ลายมันไม่หอม
ใช่ต้องเป็นลายๆใช่ปะไหนอันนั้นกันแบบนั้นลายๆใช่ไหม
นี่ แบบนี้
เอาไปชุบแป้งทอดกิน
มันต้องลายลาย มันต้องลายลาย
ใบเปาะ คนเคยกินเปล่าใบเปาะ ไปต่อเลยไปหาเห็ดต่อ
ยัง
เราเจอตรงเอาไปดูพ่อกันทุกคนได้เห็ดอะไร
บานตูม
ไหน
ตาลตู
เห็ดดานทุกคน
อย่างละดอก
<laughs> อย่างละดอก
อ่ะ
นี่ใส่ถุงน้องก้าว
กินได้งั้นใส่ไป
เหนื่อยทุกคนรอบเขาเร็ววันนี้
แล้วก็ทิ้ง
เอาไปต่อ
ไอ้ก้อ
ไปต่อไปต่อ
หาเห็ดดานมาใส่ทีละกระบีอะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมาดูกันนะ มากดไลค์ให้น้องก้าวด้วย ไปไปทุกคนไป ใบเปาะเยอะมากทุกคนเนี่ย
เต็มเลย
นี่ค่ะทุกคนใบเปาะทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ โอ้ย เขาเป็นธรรมชาติ ใบเปาะรอบๆนะน้องก้าว เจอฟันอะไรไม่รู้ทุกคน เนี่ยฟันอะไร ฟันหมาเหรอ หมาตายเหรอ เนี่ยฟันอะไรก้าว นี่ทุกคนฟันอะไรอะ อยู่ในป่า ฟันอะไรน้องก้าว ฟันหมาแน่ๆเลย ไปไปไป
อันนี้กินได้
เจอเห็ดน้ำหมากอีกแล้ว
กินได้ เก็บไหม
เห็ดน้ำหมาก เก็บไปสิจะเก็บก่อน เห็ดน้ำหมากทุกคน อ่ะ
หมดแล้ว
ไปใส่นารถไว้ โอ้
เก็บเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
ได้ดอกหนึ่ง
พ่อลงมาแล้ว หมด อ่ะ
น้ำหมดแล้ว
อันนี้ ได้แค่นี้ ดูสิ
คือมันจะเละแล้ว
ได้แค่นี้ทุกคนเอากลับไปแกงได้มื้อหนึ่ง ไปกลับบ้านได้ น้องก้าว ลาทุกคนไป
ก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ชอบคลิปนี้ก็
กดติดตาม
กดติดตามช่องอะไรล่ะ
แล้ว9 4
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย